แต่ไหนได้โดน30ประตู ผมงงหมดเลยนะครับ ครับเอาพอดีพอดีนะครับนบีว่าคอยรูมุรเอาซาโตฮานะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะคือเอาแค่ปานกลางเอาแค่พอดีพอดีนะครับเพื่อความสะดวกสบายแก่ทางขบวนแห่ของเราที่เดินทางมานะครับ
น้องคะชั้นล่างเลยชั้นล่างเลยน้องชั้นล่าง
อันนี้ผมพูดตามความเป็นจริงนะครับผมไม่เคยเดินมาแล้ว30ประตูป่าผมงงเลยเตรียมไปได้แค่เล็กๆน้อยๆแต่ได้ไม่พอ
ชั้นล่างชั้นล่างเลยครับชั้นล่างเลยชั้นล่างเลยชั้นล่าง
ซองเตรียมไปไม่พอนะครับ ขอน้องเรียนเชิญนะครับบนแห่ทุกท่านที่เดินทางมาประมาณครับประมาณ100เศษๆนะครับ ผมมองไกลๆนะครับเพราะว่าถนนมันแคบมันก็ยาวออกไปก็ผมก็กล่าวประมาณ100กว่าเศษเป็นไงครับลงควรสู้ไหวไหมครับ100กว่าคนนี่ สู้ไหวไหม ลงครัวบอกสู้ไหว100ไม่มีปัญหาครับลงครัวบอกไม่มีปัญหา100ก็ไม่มีปัญหาครับ ขอน้องนั้นเรียนเชิญครับมานี่ครับดูต้นพุ่มสวยงามมากเลย
อาเชียอะไรมันอยู่นั่นสลามอะลัยกุม
ครับโต๊ะว่างก็นั่งได้เลยนะครับเข้ามาด้านในนี่ก็ได้ครับด้านในมีที่ว่างอยู่นะครับ ขอเชิญด้านในนะครับ ขบวนแห่นะครับที่เดินทางมานะครับ เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับบรรดา ผู้หญิงทั้งหลายนะครับก็ขอเชิญด้านในนะครับ บรรดาผู้สตรีนะครับเชิญด้านในมั่งครับแล้วก็ถึงเชิญมาด้านในนี่มั่งก็ได้นะครับ สุภาพบุรุษนะครับสุภาพบุรุษก็เชิญมาด้านในนี่มั่งก็ได้ครับ ข้างในมีใครจัดให้จัดนั่งครับ
อาชาบ่าวดังไปเจ้าบ่าวนู่นแหละ
จัดให้เข้านั่งให้พอนะครับ ข้างนอกก็ยังเขาเต็มละพอเต็มแล้วนะครับขอเชิญนะครับ มีโต๊ะเสริมไหมครับโต๊ะเสริมหน่อยครับ เพราะที่เราไม่พอนะครับ ขอโต๊ะกลมเสริมหน่อยนะครับเสริมด้วยนะครับ ตอนนี้เลยก็ได้ตอนนี้ก็ได้ครับ นั่งได้ครับนั่งได้ครับเอามานั่งนี่เลย นี่นั่งนี่ก่อนนี่นั่งนี่ก่อน นั่งได้นี่ก่อน ครับโต๊ะมาเสริมหน่อยนะครับเก้าอี้ครับเก้าอี้ด้วย เอาเก้าอี้มาเสริมด้วยนะครับเก้าอี้โต๊ะไอ้ไหนที่พอที่จะนั่นก็เอาออกมาเสริมหน่อยนะครับ พอที่จะขยายได้ก็เอามาเสริมด้วยนะครับพี่ตอนนี้ยังได้อีกตัวนะครับโต๊ะมาตั้งแบบนี้ได้ตัวหนึ่งฮะ